พระพิฆเนศปางวีระคณปติ เป็นปางที่แสดงถึงความเป็นนักรบและความเป็นผู้นำนี้จะเป็นปางออกศึกปราบเสริมอำนาจในการบริหารการปกครองความเป็นผู้นำปางนี้แสดงถึงความเข้มแข็งกล้าหาญความสามารถในการต่อสู้ต่ออุปสรรคต่างๆปางนี้เป็นปางประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์เสริมในเรื่องของอำนาจการปกครองการเป็นผู้นำบริหารการจัดการต่างๆช่วยเสริมบารมีให้คนเคารพยำเกรงเป็นสีแดง 6 กรอาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นโล่หอกค้อนธงชัยแต่ความ
ปาง มา ต่าง การ ณกาย 10 ถือ คทา บา
special ของพระพิฆเนศปางวีระคณปติ
โฉนด
ประเทศไทยถืออยู่ในกรซ้ายกรขวาประทานพรจากจะเสริมบารมีงานรับราชการสามารถเสริมดวงบารมีในเรื่องของการค้าขายร่ำรวยบูชาโอมศรีวีระคณปติ
ทรง นอก งาน ยังสาม ค่ะ
ยะนะมหานี้จะโดดเด่นในเรื่องของการขอพรงานราชการเสริมอำนาจบารมีผู้บริหารในองค์กรใหญ่ๆ CEO ของบริษัทตนเอง
ปาง ใน งาน ผู้ เป็น พระพิฆเนศ
ปางวีระคณปติองค์นี้อยู่แยกสะพานควายเดอะไลท์ตัวไปจอดรถที่บิ๊กซีสะพานควายและเดินข้ามสะพานลอยมารถไฟฟ้า
ตั้ง ตึก ส่วน มา
BTS สถานีสะพานควายได้เลยนะคะ
ลง